อยากจะกินไข่หมึกแต่อยากรู้ก่อนว่าหมึกหนึ่งตัวเวลาผ่านเนี่ยเขาชำแหละเวลาเตรียมตัวหมึกเขาทำกันยังไงใครทำฮะ
ให้มือขวาเลยค่ะ
มือขวาฮะ
มือว่างอันดับหนึ่ง
มือขวานะมือซ้ายไม่ต้องทำนะ
<laughs> ใช้มือเดียว
โอเคครับพี่เชิญเลยครับเริ่มแล้วครับอันนี้เป็นหมึกกระดองนะฮะ
หาตัวมีไข่นะคะเดี๋ยวจะหาตัวให้เขามีครบๆลักษณะของหมึกกระดองอ่ะอันนี้มี2หนวดค่ะเขาเรียกว่าเรดาร์
หาตัวมีไข่อันนี้แหวกนี้เลยนะฮะ อ๋อ เรดาร์
ส่วนหนวดเนี้ยเอาไว้จับอาหาร
อ๋อนี่จับพับ
ถูกต้องพอจับอาหารปุ๊บส่งเข้าปากก็มีฟันเคี้ยวอยู่ในนี้นะคะ
อ๋อ อันนี้มันเอเลี่ยนนี่นะ
ใช่เหมือนเอเลี่ยนเหมือนเอเลี่ยนอ่ะแล้วผ่าดูข้างในค่ะ
อันนี้คือกรีดตรงกลางเลยนะฮะ
ค่ะ
เอากระดองออกอันไหนครับไข่เฮ้ยไข่เจอไข่แล้วไข่แล้ว
เจอไข่แล้วค่ะ นี่เขาจะออกมาไข่ปลาหมึก
ครับ มียวงสวยๆเลยนะฮะ
ใช่
ที่ติดมาตรงนี้คืออะไรฮะไส้มันเหรอฮะ
มันค่ะเขาเรียกเป็นขั้วของเขาค่ะทานได้เหมือนกันค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็
อ๋อมัน โอ้ดูเหมือนตับเลยเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนตับอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้หนังอะไรฮะ
หนังค่ะอันนี้
อันนี้หนังนะฮะ
อันนี้ก็เป็นหนังปลาหมึก
ผมอยากรู้จังเลยหนังปลาหมึกทำให้กรอบได้ไหมอ่ะ จริงเหรอฮะ
ได้ค่ะมีค่ะเขาจะเอาไปตากแห้งก่อนแล้วก็เอาไปเข้าเครื่องอบหนังหมึกอบกรอบ
ตากแห้งก่อนแล้ว เฮ้ย เราไม่เคยกินเลยหนังปลาหมึกอบกรอบเนี่ย
อร่อยมากด้วยค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่เป็นส่วนปีกกับเอ็นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มาผมเริ่มจำได้แล้ว
อันนี้คือแยกออกมาเป็นเอ็นกระดูกอ่อนของเขานะคะและอันนี้เนื้อปีกล้วนๆอันนี้เราก็จะแยกขายแบบนี้เลย
แยกแล้วนะฮะ ครับ โอเคครับเข้าใจได้
ค่ะ หัวที่เราดึงออกมาผ่าเอาตาจะมีตากับปาก
นี่ อันนี้ ในส่วนตรงนี้บ้างแหละ แล้วตาที่เขากินกันไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่กินนะ ตกลงมีตากับเขี้ยวครับเขาไม่กิน
<laughs> ตานี่เราเจาะออกไปแล้วนะคะ
อ๋อครับ
ปากกับเขี้ยว
ขาเขี้ยวเอาเขี้ยวออกเท่านั้นเอง
นี่แค่นี้เอง
จบครับมีเท่านี้เลย
แบบนี้ ค่ะตัวหนึ่ง
เรียบร้อยฮะหนึ่งตัวชำแหละได้เห็นอย่างที่เห็นนี่นะฮะ
ค่ะ
เอาละมาถึงตรงนี้อยากกินแล้วแหละนี่
อยากกินแล้วก็นี่เลยค่ะ
อยากชิมเลย อันนี้แบบเห็นเลยนะฮะราชาปลาหมึก
ทั้ง
King Squid อันนี้คือมีลูกค้าอยู่
ค่ะ
หมายถึงว่าเขามาซื้อไปขายต่อ
ใช่ค่ะปลาหมึกเสียบไม้ ราคาส่ง
นี่
คืออันนี้จะช่วยลูกค้าประหยัดขั้นตอนในการที่ต้องมานั่งเสียบนั่งล้างผ่าเองไม่ต้องเลยค่ะ
ครับ ขายราคากันยังไง
ยกตัวอย่างนะคะอันนี้จะส่งอยู่ที่17
ครับ
บาทส่วนตัวนี้เป็นไม้ใหญ่ๆ
ครับ
อย่างนี้เราจะส่งอยู่ที่ไม้ละ45 บาท
อันนี้คือใหญ่เลยนะฮะอันนี้ทั้งตัวท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะแล้ว ทั้งตัวเลยค่ะเนี่ย
หมึกสายนะครับ
ค่ะ
โอเคอย่างที่เห็นอยู่นี่มาแล้วครับอันนี้ไม้เล็ก
นี่ อันนี้ไม้เล็กส่งแค่6 บาทมันจะมีอยู่4อย่างนะคะ
6 บาท
อันนี้6 บาทลูกค้าสามารถไปขายแค่10 บาท คือมีตัว6 บาทตัวเดียวค่ะที่มีขั้นต่ำว่าอย่างน้อยต้องอย่างละ50 ไม้
ขั้นต่ำ50 ไม้
ค่ะแล้วก็มีขั้นต่ำต่อการสั่งก็คือ100 ไม้
เข้าใจฮะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
น้ำลายไหลฮะท่านผู้ชมครับอยากกินแล้วอ่ะงั้น
ค่ะ
ชิมเลยไปดูเตากันเชิญฮะ
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง